สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้การต้อนรับผู้เข้าอบรมในหลักสูตร การบริหารงานอุดมศึกษาสายสนับสนุนระดับสูง หรือ นบสส ที่ได้เข้ามาศึกษาดูงานในหัวข้อ นวัตกรรมและการสร้างสรรค์ของ PEA ค่ะ นายมนชัย ดานุโพบริบูรณ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ต้อนรับรองศาสตราจารย์ ดร.ชุมพจน์ อมาตยกุล ผู้อำนวยการหลักสูตร การบริหารงานอุดมศึกษา สายงานสนับสนุนระดับสูง และคณะผู้บริหารระดับสูง สายสนับสนุนของสถาบันอุดมศึกษา เข้ารับฟังการบรรยายด้านนวัตกรรมและการสร้างสรรค์ ตามโครงการฝึกอบรม หลักสูตรการบริหารงานอุดมศึกษา สายงานสนับสนุนระดับสูง หรือ นบสส รุ่นที่ 23 ของสำนักปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรืออว.การบรรยายในครั้งนี้ซึ่งเกี่ยวข้องกับด้านนวัตกรรมและการสร้างสรรค์ ประกอบด้วยการจัดการความรู้ การบริหารจัดการนวัตกรรม และการดำเนินงานด้านสมาร์ทกริดของ PEA จาก 4 หน่วยงาน ได้แก่กองนวัตกรรม ฝ่ายวิจัยและพัฒนาระบบไฟฟ้า สายงานวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้า กองวางแผนและบริหารงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ดิจิทัล ฝ่ายพัฒนาระบบดิจิทัล สำนักดิจิทัล กองพัฒนาบุคลากร ฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคล สายงานบริหารองค์กร และกองแผนงานระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ ฝ่ายวางแผนระบบไฟฟ้า สายงานวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้าซึ่งเป็นไปตามทิศทางและยุทธศาสตร์ของ PEA ที่ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนและผลักดันองค์กรในทุกมิติ โดยการบริหารจัดการความรู้และนวัตกรรม ก็เป็นมิติหนึ่งที่ PEA ให้ความสำคัญมาโดยตลอด จึงได้มีการส่งเสริมและผลักดัน การนำงานวิจัยหรือนวัตกรรมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการ และกระบวนการทำงาน ให้รองรับสภาพแวดล้อมและโครงสร้างของอุตสาหกรรมไฟฟ้าที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป ในขณะเดียวกันยังมีการจัดการความรู้ที่ได้จากการดำเนินงานที่ผ่านมา จัดเก็บในรูปแบบดิจิทัล เพื่อให้พนักงานบุคลากรที่เกี่ยวข้อง สามารถสืบค้นองค์ความรู้ภายใน PEA ได้ ข้อมูลและแนวทางขับเคลื่อนหัวข้อนวัตกรรมและการสร้างสรรค์ของ PEA ที่ได้ถ่ายทอดให้กับผู้เข้าอบรมในหลักสูตร การบริหารงานอุดมศึกษาสายสนับสนุนระดับสูงในครั้งนี้ ผู้เข้าอบรมสามารถนำไปใช้ต่อยอด ประยุกต์ใช้การดำเนินงานในองค์กร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานได้ค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ